นมปัง กินบ่ ฝรั่งเขากินอะไรกัน ฝรั่งเขาก็กินขนมปัง อันนี้ของเราทำ ขนมปัง มันมีเนื้อไก่ ไก่แล้วก็ผัก แล้วก็ไข่ ผสมผสานแล้วก็ยัดไส้ ยัดไส้ห่อขนมปัง อิ่มละ โอ้ยเสียงเพลงเนาะ เดี๋ยวก็ปิด ลิขสิทธิ์เพื่อนอีก เสียงเพลง สวัสดีค่ะคุณลายมังกร สวัสดีค่ะ หน้าสด ไม่อยากออกกล้อง สดมาก Coffee coffee <laughs> กาแฟค่ะ กาแฟดำ ดำปิ๊บ ไม่มีน้ำตาล ขอบคุณค่ะ ขนมก็มีกินขนมไหม ขนมสอดไส้งา ลองชิมดู โอ้ย อันน้อยๆนึง บัดเบิ่งในรูปอันบักใหญ่ ดูในรูป ดูในรูปมันใหญ่มาก เห็นไหม แต่ข้างในมันนิดเล็กนิดเดียว เอ็กแบนไบรยืออบดิด โมเมนต์ เทอซิน <laughs> ไปเอามาจากไหน ไปพิมพ์มาจากไหน แล้วก็ กินบ่ เอ็กเบลยือเคอซิน เอเบนซิน ให้ดูไม่ได้ค่ะ หน้าสด ให้ดูแค่นี้พอเนี่ย หน้าสดเห็นไหม สดมาก หน้าสด เนี่ย คิ้วก็ไม่ได้เขียน หน้าตาก็ไม่ได้แต่งหน้าสดเห็นไหมเนี่ย คิ้วก็ไม่ได้เขียน หน้าก็สดสด <laughs> หน้าธรรมชาติ มาทำงานไม่อยากแต่งตัว มาทำงานคือหน้าสดมาเลย คุยมอเกิน Wil jij on air? Jij wil on air? Say maar, say hallo.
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 Goedemorgen.
Goedemorgen สวัสดีค่ะ ผู้สาว สวยไหม Mooi เนี่ยให้กันเด้อ Mooi <laughs> Mooi vrouw van Romania Romania Mooi Ben je met vakantie? Nee joh, welke?
Vakantie zo?
Ja. <laughs> Mooi Mooi vrouw van Romania. กินไหม Mooi zeg mooi มันสั้น zeg mooi.
Ja?
<laughs> Ja, kijk. Zeg maar. จุ๊บจุ๊บ Dankjewel. Zeg maar dankjewel.
Dankjewel.
Dankjewel เขาบอกว่าขอบคุณค่ะเดี๋ยว zeg mooi สิสิ
Botox.
โบท็อก <laughs> Dat is mooi from Romania. Ja, Romania vrouw. Mooi hè? Nog een keer. <laughs> เขาไปละ สาวประเทศนี้กล้าได้กล้าเสีย เขาไม่หวงตัว เขาไม่หวงตัว เขาอยากกอดใครเขาก็กอด เขาบ่หวงตัวเด้ มันเป็น ฮัลโหล I like video. Yeah, she not want to show. Hello. มาแล้วมูเพื่อนเพื่อนมาแล้ว Politiek en partij ตก ใช่ไหมพี่ก้อง พี่ก้องทำงานอยู่กับ อะไรนะ พรรคเพื่อไทยใช่ไหม วาดเอียดอกอะไรขบืด เอกแบนนิด โซมอย แอลใหญ่ Daojai ผู้ชายเขาไม่ได้บอกว่าม้อยไม่สวย ผู้ชายจะบอกว่าสวยได้ไงผู้ชาย กินขนมไหม เดี๋ยวจะไปแล้วนะมาแป๊บเดียว เพื่อนมาอีกแล้ว ฉันสวย สวยแบบไม่ต้องแต่งหน้า น่ะสวยแบบหน้าสดเห็นครึ่งเดียวก็พอ หน้าก็ไม่ได้แต่ง ลิปสติกหน่อยๆ เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ <laughs> เห็นแค่นี้พอ เดี๋ยวเพื่อนมาละ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมา on air ด้วย สวยแบบธรรมชาติค่ะ ตอนนี้อายุ28ข่อยอายุ28ครับสวัสดีฮัลโหล say hello ครับสวัสดี โซมอยดุน สวัสดีครับ
Goedemorgen.
สวัสดีครับ
Sawadee.
Hallo alles goed Hij kan Nederland. Hallo.
Hallo.
<laughs> อาลี ไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องการเมือง <laughs> ฝรั่งก็เป็นแบบนี้แหละฝรั่ง
Leuk.
อย่า
Toch?
อย่ามันจันไก่กัน
Grapje. Lachen.
Van politieke partij. <laughs> เห็นไหมเขาสวยไหม เขาไม่อายนะเขาอยากกอดใครเขาก็กอด เพราะว่าประเทศเขามันแบบ ประเทศเขามันฟรีสไตล์อะไรแบบเนี้ย ขอตัวก่อนนะระยะนี้งานเข้า <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ bye bye ดุยดุยเขามาดุยดุย
Doei doei.
Doei doei.
คำดุยดุย
Doei doei.
ซาโยนาระซาโยนาระ ซาโยนาระ
Sayonara.
บาย
Sayonara.
บายบาย
Doei.
Bye bye.
จุ๊บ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 
Mm.
<laughs> Bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ See you tomorrow. See you on นครเกีย <laughs> เขาขำใหญ่เลย มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนทางนี้น่ะ เขาอยากกอดกันเขาก็กอด ไม่รู้ว่าลูกเมียใคร เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำ มันไม่เหมือนประเทศบ้านเรา ที่นี่เขาทำมั่วตัวไปหมด แต่ว่าดิฉันไม่ทำนะคะ ดิฉันเป็นคนไทย บ๊ายบาย